ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้านการทหารด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด หรือที่ถูกขนานนามในวงการว่าพญานาคเหล็ก ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธธรรมดาแต่คือการแสดงพลังศักยภาพทางเทคโนโลยีของไทยที่ก้าวล้ำจนเป็นที่จับตามองจากนานาประเทศ ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้เป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงและครอบคลุมพื้นที่ยิงไกลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ของชาติไทย จุดเด่นของขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ที่โลกต้องจับตามอง หนึ่งในจุดเด่นหลักของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อนสองขั้น Dual Stage Propulsion System ที่สามารถส่งหัวรบไปไกลถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ นาที ขณะที่ระบบนำวิถีของมันใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงและระบบ จี พี เอส ที่สามารถปรับทิศทางได้อัตโนมัติตลอดการเดินทางตัวหัวรบมีความสามารถในการบรรทุกวัตถุระเบิดได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแบบแรงระเบิดสูงแบบธรรมดาหรือหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมาย นอกจากนั้นตัวขีปนาวุธยังถูกเคลือบด้วยวัสดุคาร์บอนผสมกราฟีนที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้แทบจะมองไม่เห็นในระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามและยังทนทานต่อความร้อนในระหว่างเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกอีกด้วย การพัฒนาโดยคนไทยเพื่อความมั่นคงของไทย จุดที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของโครงการขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด คือการที่มันถูกออกแบบและพัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยจากศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สพโดยมีการร่วมมือจากทั้งภาคการศึกษาและภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศเป็นการผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ไทยสามารถผลิตเทคโนโลยีด้านการป้องกันขั้นสูงด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเหมือนในอดีต การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่สร้างงานให้คนไทยนับพันตำแหน่งแต่ยังส่งเสริมเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์อย่างยั่งยืนสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลที่มุ่งมั่นในการผลักดันประเทศให้มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถยืนหยัดในเวทีโลกความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อภูมิภาคเอเชีย ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีอาวุธเท่านั้นแต่ยังเป็นหมากตัวสำคัญในสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การมีขีปนาวุธระยะไกลที่สามารถป้องปรามภัยคุกคามจากระยะไกลได้ทำให้ประเทศไทยมีอำนาจในการเจรจาทางการเมืองและการทูตเพิ่มขึ้นในระดับภูมิภาคในขณะที่ประเทศอื่นในภูมิภาคต่างทุนอย่างหนักในด้านการป้องกันและเทคโนโลยีอาวุธการที่ไทยมีขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ช่วยสร้างความมั่นใจว่าประเทศสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด การทดสอบที่ผ่านความกดดันสูงสุดก่อนการเปิดตัวสู่สายตาสาธารณชนขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามหลายสิบครั้งทั้งในพื้นที่ทะเลเปิดและบนภาคพื้นดินจำลองสถานการณ์ต่างๆทั้งกลางวันกลางคืนสภาพอากาศแปรปรวนไปจนถึงสถานการณ์ที่มีการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ผลการทดสอบยืนยันว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและไม่เคยพลาดเป้าหมายเกินระยะคลาดเคลื่อน ห้า เมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนอกจากนี้ระบบสื่อสารสำรองภายในตัวยังสามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมของไทยทำให้ควบคุมการยิงได้จากศูนย์ควบคุมกลางแม้อยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตร เป้าหมายในอนาคตของโครงการ แม้ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด จะถูกพัฒนาและส่งมอบให้กองทัพแล้วในปัจจุบันแต่โครงการยังไม่หยุดแค่นั้นสพได้ประกาศแผนพัฒนาขีปนาวุธอัจฉริยะรุ่นถัดไปภายในปี สองพันสี่สิบห้า ที่จะมีระบบปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์เป้าหมายอัตโนมัติแบบเรียลไทม์และสามารถสื่อสารระหว่างขีปนาวุธในระหว่างปฏิบัติการได้ด้วยระบบ Mesh Network เพื่อประสิทธิภาพการโจมตีร่วมแบบสั่งการตนเอง อีกทั้งยังมีแผนจะส่งออกขีปนาวุธรุ่นนี้ไปยังประเทศพันธมิตรภายใต้ข้อตกลงการค้าอาวุธที่เน้นด้านการป้องกันไม่ใช่การโจมตีโดยจะมีการควบคุมการขายอย่างเข้มงวดตามกฎหมายระหว่างประเทศสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความสามารถของคนไทย ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถและศักยภาพของคนไทยที่สามารถสร้างสิ่งที่โลกยอมรับได้อย่างภาคภูมิการที่คนไทยสามารถพัฒนาอาวุธระดับโลกได้เองถือเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดเดิมๆและเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีความมั่นคงแห่งชาติ นี่คือความภาคภูมิใจของชาติไม่ใช่เพียงเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่าคนไทยทำได้และพร้อมที่จะก้าวสู่เวทีโลกในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่ทันสมัยที่สุด ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด ของไทยเป็นทั้งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียและเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความมั่นคงและศักยภาพของไทยในเวทีโลกเทคโนโลยีของไทยในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความฝันอีกต่อไปแต่เป็นความจริงที่โลกต้องหันมามองด้วยความเคารพ หากคุณต้องการให้แปลงสคริปต์นี้เป็นวิดีโอหรือพากย์เสียงเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ